ที่วัดตะเคียนทองหมู่ที่ 2 ตำบลท่าขุนราม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นายชาทิพย์ รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานนำคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร โครงการจังหวัดกำแพงเพชร หิ้วตะกร้าแต่งผ้าไทยไปวัดในวันธรรมสวนะ โดยมีนายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายพิพัฒน์บุญคุ้มอยู่ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด นายอำเภอเมืองกำแพงเพชร หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน พร้อมด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนเข้าร่วมในพิธี โดยมีพระครูเกษมธรรมวัฒน์เจ้าอาวาสวัดตะเคียนทองเป็นประธานสงฆ์ ทั้งนี้เพื่อให้หน่วยงานราชการและประชาชนทั่วไป ได้มีโอกาสทำบุญในวันธรรมสวนะ ได้เข้าใจเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา นำหลักธรรมไปปรับในชีวิตประจำวัน โดยมีผู้เข้าร่วมการทำบุญตักบาตรกว่า 100 คน และทุกคนต่างพร้อมใจแต่งกายในชุดผ้าไทยเข้าร่วมในพิธี
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน